หญิงสาวคนนี้ถูกขังในกล่องไม้ใต้เตียงนาน 7 ปี เธอมีโอกาสหนี แต่ก็ไม่กล้าหนี เพราะเธอเชื่อว่าจะถูกกำจัดทันทีที่พยายาม ในปี 1977 คอลินสแตนหญิงสาววัย 20 ปี เธอกำลังโบกรถไปงานเลี้ยง เธอเลือกคันที่มีภรรยาและลูกอยู่ในรถ เพราะดูปลอดภัย แต่ทันทีที่ขึ้นไป เธอถูกจับใส่กล่องไม้ที่ทำพิเศษ และพาไปขังในห้องใต้ดินของบ้านในรัฐแคลิฟอร์เนีย เธอถูกจับใส่ในกล่องไม้ขนาดแคบ จนแทบหายใจไม่ออก อยู่ได้เฉพาะกลางคืน กลางวันถูกสั่งให้ทำงานบ้าน สิ่งที่น่ากลัวคือ พวกเขาสร้างองค์กรลวงชื่อ The Company ล้างสมองเธอว่า ถ้าหนีจะโดนตามล่ากำจัดพ่อแม่ของเธอและตัวเธอเอง แม้มีโอกาสหนี แต่เธอไม่กล้า เพราะเชื่อว่าโลกข้างนอกอันตรายกว่า ต่อมาในปี 1984 ภรรยาของคนร้ายทนไม่ไหว จึงช่วยให้คอลินหลบหนี และพาเธอโทรหาครอบครัว เธอฟื้นคืนสภาพช้าๆ ใช้เวลานานกับนักจิตวิทยา เธอกล่าวต่อศาลว่า มันเหมือนโดนควบคุมจากภายใน ไม่ใช่แค่ถูกขัง ผู้ลักพาตัวถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต